หากพูดถึงคาเฟ่สัตว์เลี้ยง หลายคนอาจนึกถึงคาเฟ่แมวหรือคาเฟ่หมา แต่ที่เชียงใหม่มีคาเฟ่แห่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร และเป็นแห่งแรกของจังหวัดที่เนรมิตบ้านให้เป็นร้านคาเฟ่เต่ายักษ์
เฟซมาบอกอาจารย์
ที่นี่คือนิยมเต่าคาเฟ่ เป็นคาเฟ่เพาะพันธุ์เต่าซูลคาต้าที่ต่อยอดจากฟาร์มเลี้ยงเต่าเพื่อส่งออกมาสู่พื้นที่เรียนรู้เชิงสร้างสรรค์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนรักสัตว์ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านร้องอ้อ
เต่าพวกนี้ก็จะไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่นไม่กัดไม่มีโรคติดต่อสู่มนุษย์นะครับแล้วก็จะให้หญ้าเขากิน
ตำบลสันผีเสื้อ
ก็เป็นหญ้าที่ปลูก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่นี่มีการเลี้ยงเต่าซูลคาต้าไว้กว่า
แล้วก็จะมีไก่มีเต่าสายพันธุ์ต่างๆ
หนึ่งร้อยตัวพร้อมสัตว์ exotic หายากอย่างกิ้งก่าคาเมเลียนงู และสัตว์เลี้ยงแปลกอีกหลายสายพันธุ์
อันนี้คือลูกฟาร์ม
คุณชัยพรโลจยะหรือโอ๊คเจ้าของฟาร์มวัยสี่สิบหกปีบอกว่าตนเองหลงรักเต่าซูลคาต้าและสัตว์แปลกมาตั้งแต่วัยรุ่นจนผันตัวมาเป็นนักเพาะพันธุ์มืออาชีพ
ลูกฟาร์มก็คือคนที่เอาพ่อแม่พันธุ์เราไปเลี้ยงอะครับ นะครับ
และส่งออกเต่าไปทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศในเอเชียอย่างจีนไต้หวันมาเลเซียและในยุโรป
ครับคือถุงไข่แดงอันเนี้ยเขาก็จะใช้ถุงไข่แดงเพราะฉะนั้นในระหว่างเจ็ดถึงสิบสี่วันล้างให้
ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มูลค่าการส่งออกเฉพาะสายพันธุ์ซูลคาต้าในแต่ละปีมีไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท
มีการรับประกันให้ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศเนี่ย บอกตรงนี้ก่อนถ้าซื้อเต่ากับเราเราจะสอนเลี้ยงไม่ให้เราสอนเลี้ยงเราไม่ขายนะ
ดังนั้นเพื่อให้ความรู้กระจายออกไปในวงกว้างคุณโอ๊คจึงเปิดฟาร์มให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้และเปิดคาเฟ่ให้ประชาชนเข้าถึงโลกของเต่าได้ง่ายขึ้นภายใต้แนวคิด
นะครับเขาไม่ดุเลยเขา กินกับนอนอย่างเดียวนะครับเพราะเขาเป็นเต่าแบบ
เลี้ยงง่ายได้ความรู้แถมสนุกด้วย
เต่าที่ดุส่วนมากไม่มีพฤติกรรมความดุเลยผมเป็นคนชอบเลี้ยงเต่านะครับผมเลี้ยงเต่ามาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงเต่าเรื่อยมาเลี้ยงสัตว์ exotic ครับเลี้ยงเต่าเลี้ยงงูนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเลี้ยงเต่าเหมือนผมนะครับได้เอาเต่าไปเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเหมือนผมนะครับนอกจากการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยสัตว์ exotic ก็ยังสามารถที่จะเลี้ยงได้เช่นหมาเช่นแมวเช่นกันครับ
สำหรับนิยมเต่าคาเฟ่แห่งนี้แบ่งออกเป็นสี่โซนหลัก โดยโซนแรกคือโซนเต่ายักษ์ที่มีเต่ากว่า หนึ่งร้อย ตัวนักท่องเที่ยวสามารถป้อนอาหารสัมผัสถ่ายรูปและเรียนรู้
หลังจากที่หลังจากนั้นนะครับตอนนี้
ไปไปอันนี้ก่อน
พฤติกรรมของเต่าอย่างใกล้ชิด
ไปไหนครับ
เผื่อเขารอ
ส่วนโซนที่สองคือโซนเพาะเลี้ยงลูกเต่าที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้วิธีเพาะพันธุ์การดูแลเต่าตั้งแต่ยังเล็กรวมถึงสามารถเลือกซื้อเต่ากลับไปเลี้ยงเองได้
อันนี้คือลูกฟาร์ม ลูกฟาร์มก็ นะครับ ถุงไข่แดงก็จะยุบ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอพ้นระยะบอกตรงนี้ก่อนถ้าซื้อเต่ากับเราเราจะสอนเลี้ยงไม่ให้เรา
ขณะที่โซนที่สามเป็นโซนวินเทจยุค
อ้อมันฝากเราน้องหน่อยอันนึง
เจ็ดสิบ เก้าสิบ ที่กลายเป็นไฮไลท์ของคาเฟ่เพราะรวบรวมของสะสมหายากจากอดีตไว้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นเทปคาสเซ็ตเกมตลับของเล่นขนมโบราณ หรือแม้แต่สมุดงานวันเด็กยุคแรกๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก
หายากซื้อมีแต่แพงๆอ่ะ
ก็มีให้ชม และโซนสุดท้ายเป็นโซน snack room ซึ่งเป็นพื้นที่นั่งดื่มกาแฟหรือทานเบเกอรี่ พร้อมเล่นกับสัตว์ exotic อย่างใกล้ชิด ทั้งกิ้งก่างูหรือสัตว์แปลกอื่นๆ ที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง โดยเด็กๆที่มีส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร
เต่าพวกนี้ก็จะไม่มีเสียง
และน้ำหนักผ่านเกณฑ์สามารถขี่เต่ายักษ์ได้ภายใต้การดูแลอย่างปลอดภัย
ไม่มีกลิ่นไม่กัดไม่มีโรคติดต่อสู่มนุษย์นะครับแล้วก็จะให้หญ้าเขากิน
ส่วนราคาอาหารและเครื่องดื่มจะเริ่มต้นเพียง
ก็เป็นหญ้า
หกสิบห้า บาท และเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และร้านนี้จะหยุดทุกวันอังคารเพียงวันเดียว
ครับห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไม่เกินร้อยครับ คาเฟ่เต่าเราทั้งหมดจะมี สี่ โซนนะครับ โซนแรกคือโซนคาเฟ่เต่านะครับ เป็นโซน outdoor ซึ่งเป็นเต่ายักษ์นะครับ สามารถเข้าไปขี่ถ่ายรูปกับเต่ายักษ์ได้ ถ้ามีลูกๆตัวเล็กๆเนี่ย ก็จะวัดความสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนัก แล้วก็จะไปถ่ายรูปกับเต่าได้ โซนที่ สอง จะเป็นโซน hatchery ลูกเต่านะครับ มีลูกเต่านะครับ สามารถที่จะถือเล่นได้ หรือศึกษาเรื่องการเลี้ยงมัน หรือที่จะสามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็ซื้อเพื่อกลับบ้านได้นะครับ โซนต่อมาเนี่ยเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นคาเฟ่ยุค เก้าสิบ นะครับ พาลูกมาเล่นเกมได้ พาลูกเรามาดูว่าสมัยยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยของเล่นตอนที่เราเล็กๆเนี่ยเป็นยังไง พามาศึกษาได้ เพราะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ โซนสุดท้ายคือโซนที่ สี่ เป็น Snake Room นะครับ ก็รวบรวมสัตว์ exotic นะครับ เป็นในห้องสามารถกินกาแฟนะครับ แล้วก็สามารถหยิบสัตว์ exotic มาเล่นได้
คุณโอ๊คได้ย้ำด้วยว่าปัจจุบันนี้คนไทยสามารถเพาะเลี้ยงเต่าซูลคาต้าได้เองแล้ว ไม่จำเป็นต้องนำเข้าอีกต่อไป และยังสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจสร้างรายได้ได้จริงด้วยต้นทุนการเลี้ยงต่ำ และเต่าสายพันธุ์นี้สามารถกินพืชผักทั่วไป ซึ่งพวกมันมีความน่ารักเฉพาะตัว
เนื่องจากว่าเต่าบกนะครับ เป็นสัตว์ที่มีราคาสูงมากในต่างประเทศ แล้วก็เพาะพันธุ์ได้เฉพาะในประเทศที่แถบเส้นศูนย์สูตรเท่านั้น ไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้ทั่วโลกนะครับเมื่อแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยแพงมาก ตัวหนึ่งเป็นแสนเลย ลูกเต่าตัวหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ จนปัจจุบันนี้ราคามันถูกลง แล้วก็คนไทยเนี่ยเพาะพันธุ์ได้แล้วหลายเจ้า เราก็เลยมีระบบลูกฟาร์มครับ คือช่วยกันเพาะพันธุ์แล้วเราก็ส่งออก เพื่อที่จะสามารถที่จะเอาเต่าที่ผลิตขึ้นภายในประเทศเนี่ยเพื่อส่งออกไปยังทั่วโลก จากกล้าเรียกตัวเองเลยว่าเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์เต่าซูคาต้าเชิงพาณิชย์ เพราะเรากำลังจะเอาเต่าส่งออก แต่จริงๆ ผมส่งออกมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีผู้เพาะเต่าซูคาต้าที่เป็นฟาร์มอิสระนะครับ แล้วก็เป็น ฟาร์ม stand alone นะครับ ซึ่งมูลค่าการตลาดส่งออกอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งนะครับมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ เพราะคนไทยเนี่ยสามารถเพาะพันธุ์ได้ได้เองแล้วนะครับ แล้วก็เพาะพันธุ์ได้ง่ายเพราะว่าอาหารการกินก็สามารถที่จะปลูกได้ในประเทศไทย เพราะเขาเป็นเต่ากินพืชนะครับ
นิยมเต่าคาเฟ่จึงไม่ได้เป็นเพียงคาเฟ่ถ่ายรูปสวยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเข้าใจชีวิตสัตว์อย่างเต่าซูลคาต้าอย่างลึกซึ้ง และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพใหม่สำหรับผู้ที่มองเห็นโอกาสในธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์อย่างยั่งยืนไม่แน่ว่าการมาเยือนคาเฟ่เล็กๆ แห่งนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของใครบางคน และพาเขาไปสู่เส้นทางอาชีพที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
นั้นนะครับ ตอนที่พี่มาสัมภาษณ์ผมอะครับ ผมตัดสินใจคือ